ไม่ต้องรวยล้นฟ้า ขอแค่พอมีกิน ไม่ต้องมีหนี้สินขอแค่เท่านี้ ไม่ต้องเป็นดารา ขอแค่เป็นคนดี ได้เท่านี้ ก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องสุขเหลือหลาย อย่าเจ็บไข้ก็พอ ไม่ต้องไปหาหมอนอนป่วยทั้งปี ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะแยะ ขอแค่เพื่อนดีๆได้เท่านี้ ก็ดีใจแล้ว สุขทุกข์มันเป็นแค่เรื่องสมมุติตัดสินด้วยอะไร สุขทุกข์จะเอาอะไรมาวัด ตัดสินได้อย่างไรก็แล้วแต่คน ก็แล้วแต่ใคร
สิบเจ็ดโล
ก็แล้วแต่ใจ น้อง บ้านไม่ต้องเลิศหรู
สุดยอดบ่ได้แล้วว่าแต่ถนนใหญ่หามันนี่
ก็ดูเหมือนเป็นสวรรค์
โหมีแต่รถแรงเนาะ วันนี้เรามาเอ่อ
แค่มีเธอและฉันสองคนเท่านี
นะครับ มีแต่คันแรงๆครับ
้
ช่างฟ้าครับ หมดหมดนี้ผมทำหมดครับ
ไม่จำเป็นต้องสวย แต่ขอแค่เป็น
ไปได้ไปได้
ได้เท่านี้ ดีใจแล้ว
มาครับ
แค่มีคนที่เรารักแค่มีคนที่รักเราก็เท่านี้
เอาจับหาเจ้า ว่าอยู่หูโคมลูกโอ้เกี่ยมหมวกกันน็อกไว้หมด เดี๋ยวจะว่าไทยข่อยนะ
สุขทุกข์มันเป็นแค่เรื่องสมมุติตัดสินด้วยอะไร สุขทุกข์จะเอาอะไรมาวัด ตัดสินได้อย่างไรก็แล้วแต่คน ก็แล้วแต่ใคร ก็แล้วแต่ใจ
โอ้ยใช่เป็นหมู่กู
น้อ ง บ้านไม่ต้องเลิศหรู ก็ดูเหมือนเป็นสวรรค์ แค่มีเธอและฉันสองคนเท่านี้ ไม่จำเป็นต้องสวยแต่ขอแค่เป็นคนดี ได้เท่านี้ ก็ดีใจแล้ว
อยู่ห้องน้ำไร่ไฮยีน่าครับ เราเป็นรีวิวของไทยใหญ่สุดนะครับ
นะครับผมนี่คือไร่ ไร่ไฮยีน่านะครับ
พูดไร้สาระเหมือน
ไม่ต้องรวยล้นฟ้า
มาเกี่ยวข้าวครับ
ขอแค่พอมีกิน ไม่ต้องมีหนี้สินขอแค่เท่านี้
บรรยากาศดีมากนะครับ
ไม่ต้องเป็นดารา
ดูบรรยากาศครับ
ขอแค่เป็น
กำลังเกี่ยวข้าวเลย
ได้เท่า
ไปวะพี่ ไปห้องน้ำไหม
ไม่ต้องสุขเหลือหลาย อย่าเจ็บไข้ต้องรอ
นอนนอน
ไม่ต้องไปหาหมอนอนป่วยทั้งปี
รถที่ใกล้ห้วยร่องใช่ไหม
ไม่ต้องมีเยอะแยะ
เรามากินน้ำแข็ง
นี่คือเขาทำน้ำนะครับน้ำแข็งไม่มีน้ำ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ยำ
ยำยำอะไรนี่
ยำยำรวมครับ ไร่อารีนาครับนี่ น่ากินไหม
ส้มตำส้มตำ
เรามาบรรยากาศกำลังดีเลยนะ ครับผม
นี่ตำตำตำลาวครับตำลาวปูปลาร้าครับ
อันนั้นกับอันนี้คนละยำ
อันนี้ปูปลาร้า
ครับผมอันนี้คือ ไก่ย่างตำไก่ไก่ย่างเขาสวนกวางร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ น่ากิน
อันนี้ ยำยำยำที่เราพันเลย
ยำยำรวม
ยำรวมครับยำรวม
อันนี้ยำรวมอันนี้แดงโซดามะนาว
ครับผมนี่
อันนี้อ่าอันนี้พกต้องพกอยู่แล้วอันนี้
ท่อมท่อมท่อมผมหวานตามตามหลังครับบุพ่อวะบุพ่อเกียวนั่น
อันนี้คือน้ำประจำ
เขาได้เขาเอาเกียวนั่นนะ
น้ำประจำแก๊งนะครับ
เก้าบาท
น้ำประจำแก๊งของเรา
โอ้
น่ากินใช่ไหม
ไม่ได้ให้ได้ย่ำฟรีป่ะ
บอฟี่แล้ว
หายีน่าครับ
นี่ครับไฟหลัก
ประกาศจับครับ <laughs> พี่เบิ้ลปทุมราช ถ่ายคลิปไปกูก็กลัวตกครับ
สุขทุกข์มันเป็นแค่เรื่องสมมุติ ตัดสินด้วยอะไร สุขทุกข์จะเอาอะไรมาวั
ไม่สูงครับแต่หนักครับผมบอกเลย
แล้วแต่คน
ที่อันอันอันตอนนั้นเจ้าอยู่คัดเจอ
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากครับโทษโทษทีครับ ไอ้นั่น
ตกลงไปครับตอข้าวทิ่มตาแน่นอนครับผม
เหมือนเป็นสวรรค์ แค่มีเธอและฉันสองคนเท่านี้
เสียยังไหม หลี
ไม่ได้ตัว
ไม่จำเป็นต้องสวย
ไม่ไล่อีหลี
ไม่อีดี
ขอแค่เป็นคนดี ได้เท่านี้
นี่โอ้ยยังไม่อยู่
ไม่ต้องรวยล้นฟ้า ขอแค่พอมีกิน ไม่ต้องมีหนี้สินขอแค่เท่า
งัวตัวนี้
ไม่ต้องเป็นดารา
งูยักษ์
ขอแค่เป็นคนดี
งูยักษ์ตัวนี้
ขอเห็นยุขอเห็นแต่หลัง
โอ้เต่าล้านปี
ไม่ต้องสุขเหลือหลาย อย่าเจ็บไข้ก็พอ
อันนี้ครับหลอดไฟครับนี่ครับหลอดไฟ วันนี้เราจะมารีวิวหลอดไฟครับ
มาเบิ่งหลอดไฟบ่มาไกล
ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ
หยิบด้วยกัน
ๆหลอดไฟ
นี่คือหลอดไฟนะครับ และอยู่ที่มือนะครับ
ได้เท่านี้ ก็ดีใจแล้ว สุขทุกข์มันเป็นแค่เรื่องสมมุติ ตัดสินด้วยอะไร สุขทุกข์จะเอาอะไรมาวัด ตัดสินได้อย่างไร ก็แล้วแต่คน ก็แล้วแต่ใคร ก็แล้วแต่ใจ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพื้นที่นะครับไร่อารีนานะครับที่ มีทั้งอาหารอร่อยนะครับ แล้วก็ ที่ถ่ายรูปมากมายนะครับ ของจังหวัดสกลนครนะครับ ใครผ่านมาก็ แวะได้นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยครับขอบคุณครับ